สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาไปเที่ยวเกาะขาม เกาะขามจะเป็นเกาะเล็กๆอยู่ใกล้ๆเกาะแสมสาร อยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี และอยู่ในพื้นที่ของทหารเรือ ค่าบริการก็ผู้ใหญ่คนละสามร้อยบาทนะครับ รวมค่าจอดรถ รวมค่ารถสองแถว รวมค่าเรือไปกลับ ส่วนเรือก็ปกติจะมีช่วงเช้าขาไปสามรอบนะครับ ห่างกันรอบหนึ่งชั่วโมง ขากลับสามรอบ รอบหนึ่งชั่วโมงเช่นกันนะครับ เช้าก็เริ่มตั้งแต่ประมาณเก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง ขากลับก็มีบ่ายโมง บ่ายสอง บ่ายสามนะครับ เรือที่นั่งก็จะเป็นเรือลำเล็กๆ อย่างนี้นะครับ ขาไปก็เจอคลื่นค่อนข้างสูง ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาที พอขึ้นจากเรือนะครับ มาถึงเกาะก็จะเป็นสะพานไม้ให้เดินไปเป็นระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรนะครับระหว่างทางก็จะมีจุดให้ถ่ายรูป มีโขดหินสวยๆนะครับ น้ำที่นี่ค่อนข้างใสนะครับ ทรายละเอียด พอเดินมาสุดสะพานไม้ก็จะเป็นหาดทรายกว้างๆนะครับ เดินต่อไปประมาณ หนึ่งร้อยเมตรถึงสองร้อยเมตรก็จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับตามพื้นก็จะมีเปลือกหอยเศษปะการังเล็กๆสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้องหมีนะครับ ไม่แน่ใจว่าใครมาห้อยไว้ก็จะมีเรือแคนูให้เช่านะครับผมจำราคาไม่ได้แต่รู้สึกจะไม่แพงเท่าไหร่ ถ้าเดินออกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นด้านหลังเกาะ ตรงนี้รู้สึกจะมีเศษขยะค่อนข้างเยอะนะครับ ห้ามลงเล่นน้ำนะครับ บริเวณนี้ พอย้อนกลับมาก็จะเป็นร้านค้า
เดี๋ยวค่อยขึ้นมากินก็ได้
มีอาหาร มีเครื่องดื่ม มีของทานเล่นนะครับ เสื้อชูชีพสามารถหยิบไปใช้ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรือท้องกระจกนะครับ ในช่วงบ่ายๆก็น้ำค่อนข้างจะลงเยอะนะครับ ก็จะเห็น เศษ สาหร่ายนะครับ แห้งอยู่ตามริมหาด ก็เล่นน้ำถ่ายรูปอะไรไปเรียบร้อยนะครับ พอจะกลับก็
เตะ
เดินกลับไปรอตรงบริเวณท่าเรือที่ขึ้นมานะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะประกาศเป็นระยะนะครับ ว่าท่านใดที่ต้องการจะกลับรอบบ่ายโมงก็อาจจะให้ไปรอ
มีทัวร์ลงด้วยเนี่ยเนี่ยป้าย
ล่วงหน้าประมาณครึ่งชั่วโมง
Go to Thailand
มึงอยู่ Thailand แล้วมึงจะ go to Thailand ทำไมวะ
นั่นเป็นชื่อทัวร์ทัวร์จีน ก็มีภาษาจีนอยู่นี่
ตามโขดหินก็สามารถลงไปถ่ายรูปได้นะครับ ค่อนข้างจะสวยงาม วันที่มาก็นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะเกิน หนึ่งร้อยคน ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่จะขึ้นเรือนะครับ ก็จะมีหาดทรายอยู่ ระหว่างรอก็สามารถถ่ายรูปเล่นได้นะครับ ที่เห็นด้านหน้านั้นคือเกาะแสมสาร สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ